คำถามถามว่าพวกเราใช้ชีวิต เกิดมาก็ต้องมาแก่ มาเจ็บไข้ได้ป่วย สุดท้ายก็ตาย พวกเราต้องการอะไรกันแน่ คำตอบก็คือ พวกเราได้มาอาศัยภาชนะร่างกายนี้ ด้วยเหตุผลเดียวคือ รีบทวนกระแสมาตื่นรู้ เห็นความจริง ร่างกายนี้เป็นสรณะที่ไม่ยั่งยืน มันเกิดมาเพื่อแก่ เพื่อเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็แตกสลายตายไป มันไม่ใช่สรณะที่ยั่งยืนของพวกเรา พอร่างกายนี้ตายไป พวกเราก็จะไปหาร่างกายใหม่ พวกเราคือจิต ซึ่งมีอาการปรุงแต่งห่อหุ้มอยู่ เรียกว่าจิตวิญญาณ พวกเราก็จะล่องลอยไปหาภาชนะใหม่ พอได้ภาชนะใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์ สัตว์น้ำบ้าง สัตว์บกบ้าง สัตว์ปีกบ้าง สัตว์ในอากาศในอวกาศบ้าง แล้วก็กินกันไปกินกันมา เริ่มต้นใหม่ เรียนรู้ใหม่ สุดท้ายก็โดนเขากิน พอร่างกายแตกสลายตายไป เราโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทอยู่แล้วก่อนตายขณะนั้น แล้วเราก็ไปหาร่างกายใหม่ เริ่มต้นใหม่ เรียนรู้ใหม่ กินกันไปกินกันมาใหม่ แล้วก็ตายไป โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทตลอดทางเลย มีแต่ทุกข์ตลอดทาง แล้วพวกเราก็ไปหาร่างกายใหม่ มันเป็นคำถามที่พระอาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่า พวกเราต้องการอะไรกันแน่ พวกเราเปลี่ยนภาชนะไปมากมาย แต่ละภาชนะไม่เคยมีภาชนะใดทวนกระแสมารู้ว่าพวกเราคืออะไรกันแน่ มีแต่เรียนรู้เพื่อหากินเลี้ยงร่างกายนั้น แล้วร่างกายนั้นก็แตกสลายตายไป พวกเราไปหาร่างกายใหม่ เรียนรู้ดิ้นรนแสวงหาอาหารเพื่อเลี้ยงร่างกายนั้น แล้วร่างกายนั้นก็ตายไป มันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะแห่งการเกิดเพื่อมาตายเปล่า น่าสลดสังเวชกับสรณะที่ไม่ยั่งยืนนี้ ร่างกายไม่ใช่สรณะที่ยั่งยืนเลย ใช่หรือไม่ ทีนี้พวกเราทวนเข้ามา พวกเราจะได้รู้ว่าพวกเราต้องการอะไรกันแน่